สวัสดีครับ นักศึกษาทุกท่านนะครับ ในคาบที่แล้วพูดถึงแค่ การหาค่า determinant โดยการคูณทแยงนะครับ ทีนี้เรามาขึ้นเรื่อง การหาค่า determinant โดยการกระจาย cofactor นะครับ การหาค่า determinant โดยการกระจาย cofactor นี้นะครับ เขาจะนำมาใช้ ในการหาค่า determinant อันดับ 4 ขึ้นไปนะครับ หรือ การหาค่า determinant ของเมทริกซ์ขนาด4คูณ4ขึ้นไป เนื่องจากนะครับถ้าเราใช้การคูณทแยงมุม ถ้าเราหา determinant โดยการคูณทแยงนะครับ มันจะยุ่งยากนะครับ เขาก็เลยพัฒนามาเป็นการหา โดยการกระจาย cofactor นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะหาค่า determinant โดยการกระจาย cofactor ได้นะครับ เราต้องทำความรู้จักกับ เรื่องของ minor และ cofactor นะครับ เราต้องไปทำการศึกษาหรือทำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ minor และ cofactor ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเราเข้าใจ2อันนี้แล้วนะครับ เราก็จะนำความรู้2เรื่องนี้ ไปเป็นตัวช่วยในการหาการกระจาย cofactor นะครับหรือวิธีการกระจาย cofactor นะครับ เราไปดูนะครับ ทีนี้บทนิยามของ minor นะครับ ถ้าเราดูบทนิยาม เราก็คิดไม่ออกนะครับ บทนิยามของ minor นะครับ ให้เราจินตนาการไปด้วยนะครับ สมมติว่านะครับ เมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์ขนาด n คูณ n นะครับ เมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์ขนาด n คูณ n A เป็นเมทริกซ์ขนาด n คูณ n นะครับ เขาบอกว่า ให้ Mij นะครับ เป็น minor ของสมาชิก Aij นะครับ แล้ว Mij คือ determinant ของ n ลบ1คูณ n ลบ1นะครับ ซึ่งเกิดจากการตัดแถวที่ i และตัดหลักที่ j ของเมทริกซ์ออกไปนะครับ สมมติว่าครูมีเมทริกซ์ A นะครับ เมทริกซ์ A สมมติ ครูขอยกตัวอย่าง เป็นตัวเลขเลยแล้วกันนะครับ เพื่อความง่ายในการมอง ยกตัวอย่างเช่น ครูศึกษาเมทริกซ์ขนาด 1 2 3 4 5 6 7 8 9สมมติว่าครูมีเมทริกซ์มีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เมทริกซ์ครูมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ โอเคไหม เมทริกซ์ครูมีหน้าตาเป็นอย่างนี้คือเมทริกซ์ขนาดเท่าไหร่ครับ ขนาด3 คูณ 3นั่นเองนะครับ เป็นเมทริกซ์ขนาด3 คูณ 3นะครับ เพื่อความสมจริง จะลำบากเท่าไหร่ก็ช่างนะครับแต่ให้เราเข้าใจไว้ก่อนนะครับ โอเคไหมทีนี้ minor เขาบอกว่าอะไร minor คือ determinant ของ n ลบ 1คูณ n ลบ 1โอเคไหม ซึ่งเกิดจากการตัดแถวที่ i และตัดหลักที่ j ออกไปนะครับ สมมติว่าครูต้องการ minor นะครับ m ครูต้องการ m 11นะครับ m 11คืออะไร m 11ก็คือ ครูสนใจแถวที่ 1คือตัวนี้นะครับ สนใจแถวที่ 1และ หลักที่ 1 ตัวนี้ โอเคไหมครับตัวเลขตัวแรกจะบอกว่าแถว ตัวเลขตัวที่ 2คือบอกคือหลัก นะครับโอเคไหมครับดังนั้น m11 ก็คือครูสนใจแถวที่ 1หลักที่ 1นะครับ จากบทนิยามเขาบอกว่าตัดแถวที่ i หลักที่ j ครูก็ไปตัดแถวที่ 1ตัดแถวที่ 1ออกแถวที่ 1คืออะไร ตัดแถวที่ 1ออกนะครับ ตัดออกให้หมดนะครับ เลขนี้ครูไม่สนใจแล้วนะครับ1 2 3ครูตัดออกไปแล้วครูไม่สนใจนะครับ ทีนี้ หลักที่1คือหลักไหนหลักนี้ครับ ครูไม่สนใจเหมือนกันนะครับหลักที่1ทีนี้เหลืออะไรที่เราเห็นนะครับ ที่เราเห็นเราก็จะเห็นแค่ เราก็จะเห็นเป็นอย่างนี้ เราก็จะเห็นตัวเลขคือตัวเลขเหล่านี้นะครับ โอเคไหมครับ ก็จะเหลือแค่เลขอะไร ก็จะเหลือแค่เลข5 6 8 9นะครับโอเคไหม ดังนั้นนะครับ เราก็นำมาหาค่าเด็ตนะครับ โอเคไหมครับ ง่ายๆเองนะครับ นี้เราอยากเรียกอะไรเราเขียนไว้ก่อนนะครับ5 6 8 9 จากชั่วโมงที่แล้ว เราเรียนเกี่ยวกับการหาค่าเดตมาแล้วนะครับมันเหลือเดตเท่าไหร่ มันเหลือเดตของขนาด2คูณ2ใช่ไหมครับจากเมทริกซ์ขนาดเท่าไหร่3คูณ3นะครับเราก็มาหาเดตขนาด2คูณ2นี่ครับคือ n ลบ1คูณ n ลบ1โอเคไหมครับ เราก็ทำการหาค่าเดตเลยในที่นี้เดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตหาค่าเดตได้เลยนะครับ เนื่องจากเราเรียนมาแล้ว เรากลับไปศึกษาวิดีโอตอนที่1นะครับ ค่าเดตเครื่องหมาย ครับ ขออภัยนะครับครูลืมเปลี่ยนเครื่อง ปากกา โอเคนะครับ อันนี้เป็นเครื่องหมายเดตนะครับ เท่ากับ เท่ากับอะไรครับเน็ต ตัวแรกคือ5คูณ6ครับ ไม่ใช่ขอโทษ ตัวแรกคือ5คูณ9นะครับ ขีดลงนะ5คูณ9เป็น5คูณ9นะครับ ลบด้วยเท่าไหร่ครับ 8คูณ6นะครับ8คูณ เท่ากับ เท่าไหร่5 9 45ลบ8คูณ6เป็น48เท่ากับเท่าไหร่ครับ45ลบ48เป็นลบ3นั่นเองครับดังนั้นเราก็จะได้ค่าของ minor นะครับ ค่าของ minor m11 นะครับ คือลบ3โอเคไหมครับ อันนี้คือบทนิยามของ minor ต่อไปบทนิยามของ cofactor นะครับ cofactor คือ เมทริกซ์ขนาด n คูณ n นะครับให้ Cij เป็น cofactor ของสมาชิก Aij นะครับโดยที่ Cij เท่ากับลบ1ยกกำลัง i บวก j คูณกับ minor หรือ mij นะครับ โอเคไหม ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่อง minor นะครับเราก็จะทำ cofactor ไม่ได้ โอเคไหมครับเราต้องไปดูบทนิยามของ minor ดีๆซึ่งครูอธิบายเรียบร้อยแล้ว ในบทนิยามของ minor นะครับ ทีนี้ ครูจะยกตัวอย่างการหา cofactor เนื่องจากครูยกตัวอย่างหา minor มาก็คือ minor m11 นะครับทีนี้ครูก็จะหา cofactor 11 เหมือนกันนะครับเพื่อง่ายต่อการ คิดและ กระชับเวลา ยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะ ทีนี้เราไปดู cofactor ครับ นะ C11 C11 นะครับ คืออะไรเขาบอกว่า cofactor มีสูตรว่าเป็นลบ1ยกกำลัง แถวบวกหลักครับในที่นี้แถวบวกหลักคืออะไรครับของเรา เราคือแถวที่1กับหลักที่1โอเคไหมครับ ตัว i กับตัว j ไม่ต้องไปงง เพียงแค่เราจำแค่ว่า ตัวแรกมันคือแถวตัวที่2มันคือหลักนะครับโอเคไหม ในที่นี้เราคิดแถวที่1หลักที่1นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลบ1นะครับ ลบ1ยกกำลัง ลบ1ยกกำลัง1บวก1นะครับโอเคไหมครับ ตัวนี้คือแถว นะครับตัวนี้คือหลักนะครับ เราไม่ต้องไปสับสนเลย i กับ j แค่มันบ่งบอกว่า i คือแถว j คือหลักแค่นั้นเองนะครับ ครูขอเขียนรวบเลยแล้วกันนะครับเป็นลบ1ยกกำลัง2โอเคนะครับ คูณด้วย อะไร mij เราสนใจ cofactor 1 1เราก็ต้องไปหาค่าของ minor 1 1นะครับซึ่ง minor 1 1เราหามาแล้ว มีค่าเป็นลบ3นะครับ โอเคไหมครับเราหา minor 1 1นะครับ minor 1 1เราหามาเรียบร้อยนะครับก็จะเป็น มีค่าเป็นลบ3นะครับ โอเคไหม ทีนี้เราก็ไปดู ลบ1ยกกำลัง2มีค่าเป็นเท่าไหร่ลบ1คูณลบ1มีค่าเป็น1นะครับ คูณกับ ลบ3ได้เป็นอะไรครับ ลบ3นั่นเองโอเคไหมครับอันนี้คือ cofactor โอเคไหม ถ้าใครไม่เข้าใจก็ค่อยมาถามครูนะครับ ข้อสังเกตนะครับ ครูให้ข้อสังเกตนะครับ ถ้าเรา ดูเมทริกซ์นะครับ การที่จะเป็นเครื่องหมายนะครับถ้าใครจำเครื่องหมายได้ เราก็ไม่ต้องไปคิด ไอ้ตัวเนี้ยลบ1ยกกำลัง i บวก j เนี่ยเราก็ไม่ต้องไปคิดเลย เราแค่จำเครื่องหมายตรงนี้นะครับเพิ่มเติมให้นะครับ แถวที่1เลยนะครับก็จะเริ่มจากบวกนะครับหลักที่2ก็จะเป็นลบแล้วก็เป็นบวก เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ สลับไปเรื่อยๆบวกลบบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้แถวที่2แถวที่2ก็จะเริ่มจากลบครับ ลบบวกลบบวกลบบวกลบไปเรื่อยๆนะครับแถวที่3ก็จะเริ่มจากบวกเหมือนเดิม นะครับ บวกลบบวกลบไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครจำเครื่องหมายนี้ได้นะครับ เราก็ นำมาคูณแค่ minor เฉยๆนะครับ ก็นำไปคูณแค่ minor นะครับ โอเคไหมครับ แค่นั้นเองนะครับ ถ้าใครจำเครื่องหมายบวกลบได้นะครับไม่ต้องไปใช้ลบ1ยกกำลัง i บวก j ยากเลยนะครับจะไม่สับสนด้วยนะครับ แต่ที่แน่ๆเราต้องรู้เรื่องของ minor กับ cofactor นะครับโอเคไหม ต่อไปนะครับ ทีนี้บทนิยามในการหา determinant โดยการกระจาย cofactor นะครับ บทนิยาม ซึ่ง ในการหา determinant โดยการกระจาย cofactor นะครับเขาจะกระจายเป็นแถว หรือ กระจายเป็นหลัก นะครับ ให้เราเลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ว่าเราจะเอาตามแถวหรือเอาตามหลัก นะครับ แต่ส่วนมากนะครับครูชอบเป็นการกระจายตามแถวเพราะว่าครูถนัดในการ ที่แถวหรือเลือกจากแถวมากกว่านะครับ ชอบแนวนอนนะครับครูชอบลักษณะนอนมากกว่านะครับ โอเคไหม ครูไม่ชอบตั้งๆนะครับ ทีนี้เราไปดูการกระจายตามแถวนะครับ สูตรการกระจาย cofactor นะครับที่หา determinant นะครับก็จะเป็น det a เท่ากับ summation ของ j เท่ากับ1ถึง n นะครับ ของ aij และ cij นะครับ โอเคไหมครับ i กับ j ไม่ต้องไปงงมัน นะครับ ถ้าเราจะหา determinant โดยการกระจายตามแถว เราก็ fix แถวไว้นะครับ ตัว i เราก็ fix ไว้ไม่ได้คิดนะครับ สมมติว่าจะหาแถวที่1นะครับ หาแถวที่1มันจะเป็นลักษณะนอนนะครับ เช่นตัวนี้นะครับ โอ้ยอยากลบคู่กับลบได้ทีละน้อยเนาะ โอเคนะครับ คิดซะว่ามันเท่ากันเส้นเดียวกันนะครับโอเค เนียนกริบนะครับ สมมติว่าครูเลือกกระจาย ตามแถวนะครับคือเส้นนี้ คือเส้นนี้กระจายตามแถว เพราะฉะนั้นเรา fix แค่ i ครับ i เรามีค่าเป็น1นะครับ โอเคไหมครับ ทีนี้มันมีกี่หลักล่ะ หลักที่1มันก็จะมีทั้ง3หลักใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะรันตาม j นะครับ หลักที่1หลักที่2หลักที่3นะครับ กลับมาดูตรงนี้ PowerPoint นะครับ เห็นไหมครับทำไมเขาถึงเป็น summation ของ j เท่ากับ1ถึง n เพราะว่าเขาต้องรันตามหลักครับ เพราะว่าเรา fix แถวไว้แล้ว เราก็ต้องรันตามหลักโอเคไหมครับ ทีนี้ a อะไร a มันหมายถึงสมาชิก แถวที่เรา fix กับหลักที่เราคิด โอเคไหมก็คือสมาชิกนั่นเองนะครับ ถ้าดูอย่างตัวนี้นะครับ1คือสมาชิกของแถวที่1หลักที่1นะครับ อย่างที่ครูบอกมาแล้วก่อนคาบที่เรียนเรื่องของเมทริกซ์นะครับ โอเคไหมครับ ทีนี้ C คืออะไร C คือ cofactor ครับ cofactor ของ แถวที่เราสนใจและหลักที่เราสนใจ นะครับซึ่ง cofactor หาจากอะไร หาจาก minor ครับ โอเคไหม หาจาก minor ไม่ต้องไปคิดเครื่องหมายลบยกกำลังอะไรนั่นนะครับ ถ้าเราจำเครื่องหมายที่ครูเพิ่มเติมให้ได้นะครับ บวกลบบวกอะไรนะครับ เราก็ไล่ไปตามบวกลบบวกไปเลย โอเคไหมครับ แถวที่1เริ่มจากเครื่องหมายอะไร เครื่องหมายลบ แถวที่2เริ่มจากเครื่องขอโทษ แถวที่1เริ่มจากเครื่องหมายบวกครับ แถวที่2เริ่มจากเครื่องหมาย ลบครับ แถวที่2เริ่มจากเครื่องหมายลบ แถวที่3เริ่มจากเครื่องหมายบวกครับ แถวที่4เริ่มจากเครื่องหมาย ลบครับ มันจะสลับกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆ โอเคไหม แค่นั้นเองนะครับ C เราคือ cofactor นะครับ cofactor ก็ต้องหาของ minor ให้ได้ก่อน minor ก็คืออะไร det นะครับ โอเคนะ ต่อไปนะครับ ดูข้อสังเกต ข้อที่1นะครับในการหา determinant ของ matrix นะครับ โดยวิธีการกระจาย cofactor ไม่ว่าจะกระจายตามแถวหรือหลักก็จะได้ค่าเท่ากันครับ ให้เราเลือกเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ เราจะเลือกตามหลักหรือตามแถวก็ได้ นะครับ ข้อที่2เมทริกซ์ที่มีสมาชิกบางตัวเป็นศูนย์ ในการหา determinant ควรเลือกแถวที่มีหลัก ควรเลือกแถวหรือหลักที่มีศูนย์ อันนี้เป็นทริคอย่างหนึ่งครับ ถ้าเราจะหา ดีเทอร์มิแนนต์ โดยการกระจาย cofactor แล้วทำให้เราลดภาระในการหานะครับเราควรเลือกสมาชิก ในหลักหรือแถวนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเลือกการกระจาย cofactor ตามแถว เราก็ควรไปหานะครับสมาชิกแถวไหนที่มีค่าเป็นศูนย์นะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ครูไม่ได้ยกตัวอย่างที่กรณีเป็นศูนย์นะครับ โอเคไหม เราควรหาสมาชิก แถวสมาชิกที่มีค่าเป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าอะไรถ้าสมาชิกเป็นศูนย์คืออะไรครับ สมาชิกตรงนี้ถ้าเป็นศูนย์ครับศูนย์คูณกับอะไรก็ได้ศูนย์เราก็ไม่ต้องไปหา cofactor หรือ minor ของ แถวนั้นหลักนั้นโอเคไหมมันจะเป็นการแบ่งเบาภาระเรานะครับ โอเคนะครับ ต่อไปสมมุติว่ายกตัวอย่างครูยกตัวอย่างดังนี้ ครูยกตัวอย่างดังนี้นะครับ เมทริกซ์ A มีหน้าตาเป็น3 0 -4 -2 1 5 1 5 0นะครับ ทีนี้ ให้เราหา det ของ A โดยการกระจายตามแถวที่1อันนี้เป็นการ fix มาแล้วนะครับว่าให้เราเลือกการกระจาย ตามแถวที่1โอเคไหมครับ ทีนี้เราไปดูนะครับ det A เท่ากับ A 1 1โอเคไหมครับสมาชิกแถวที่1หลักที่1นะครับสมาชิกแถวที่1หลักที่1นะครับ คูณกับ cofactor แถวที่1หลักที่1นะครับ โอเคไหม ทำนองเดียวกันนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นสมาชิกแถวที่1หลักที่2นะครับเราจะ run ตามหลักนะครับเพราะว่าเรา fix แถวที่1ไว้นะครับ คูณกับ cofactor แถวที่1หลักที่2นะครับ บวก สมาชิกแถวที่1หลักที่3คูณกับ cofactor แถวที่1หลักที่3นะครับ เราทราบแล้วนะครับว่าสมาชิกแถวที่1หลักที่1สมาชิกแถวที่2หลักที่2และสมาชิกแถวที่3หลักที่3คืออะไรเราก็ไปดูตามแถวนี้นะครับ โอเคไหมครับ เพื่อความง่ายเดี๋ยวครูจะเขียนไว้นะครับ A 1 1มีค่าเท่ากับ3โอเคไหม A 1 2มีค่าเท่ากับ 0 แล้วก็ A 1 3เท่ากับ -4 โอเคไหมครับ ทดไว้นะครับ ทีนี้เมื่อเราหาค่า det A เท่ากับ A 1 1 A 1 1ครูขอแทนเลย3คูณด้วย c 1 1โอเคไหมครับ บวกด้วย0คูณด้วย c 1 2บวกด้วย -4 คูณด้วย c โอเคไหมครับ โอเคไหม เห็นไหมครับถ้าใครสังเกตเห็นนะครับ จะสังเกตว่า ตัวนี้นะครับเราไม่ต้องไปหา cofactor 1 2โอเคไหมเพราะว่าอะไร0คูณกับตัวเลขอะไรก็ช่างจะมีค่าเป็น0โอเคไหมครับ ดังนั้นครูขอลบออกเลย เหลือแค่ นี้ครับภาระเราต้องหาอะไร cofactor 1 1กับ cofactor 1 3โอเคไหมครับ ทีนี้เราก็ไปดูการหา cofactor 1 cofactor 1 1มีสูตรว่าอะไรลบ1ยกกำลัง1บวก1ใช่ไหมครับ ถ้าใครจำสูตรได้นะครับ1บวก1 1บวก1ก็คือ2ใช่ไหมครับ2ยกลบ1ยกกำลัง2ก็มีค่าเป็น1นะครับก็คือสมาชิกแถวที่1หลักที่1นั่นเอง ถ้าใครจำเครื่องหมายได้นะครับ เราก็ไปหาดูว่า minor 1 1มีค่าเป็นเท่าไหร่ โอเคไหมครับ ซึ่ง minor 1 1ก็คืออะไรตัดแถวที่1ออกก็คือ3 0ลบ4และหลักที่1คือ3ลบ2 1ครับส่วนที่เหลือก็คือ1 5 5 0โอเคไหมครับ ก็จะได้เป็น1 5 5 0โอเคไหม ก็ทำการหา determinant แค่นั้นเองครับก็จะได้เป็นลบ25ดังนั้น cofactor 1 1เราก็ได้เป็นลบ25นะครับ ก็เป็น3คูณด้วย ลบ25นะครับ บวกไว้ก่อนนะครับ ลบ4ทีนี้เราก็ไปหา cofactor 1 3นะครับ cofactor 1 3ก็จะเป็นอะไรลบ1ยกกำลัง1บวก3นะครับ1บวก3เป็น4ลบ1ยกกำลัง4ได้เท่าไหร่ ยกกำลังคู่เป็นเลขบวกนะครับก็เป็น1เป็นบวก1นะครับโอเคนะ ทีนี้ไปดู minor 1 3 minor 1 3ก็คือ ตัดแถวที่1คือแถวนี้นะครับ ตัดแถวนี้ออก ทีนี้กับหลักที่3ตัดหลักที่3ออกครับ ตัวนี้โอเคไหมครับ ดังนั้นก็จะเหลือเป็น เท่าไหร่ลบ2 1 1 5นะครับโอเคไหมเราก็ทำการหาค่าเด็ดแค่นั้นเองนะครับ เมื่อเราหาเสร็จสับเรียบร้อยก็จะได้เป็นลบ11นะครับคูณด้วยนะครับ คูณด้วยลบ11นะครับ โอเคนะ เท่ากับนะครับ3คูณลบ25เป็นลบ75นะครับ บวกด้วย ลบ4คูณลบ11เป็น44นะครับเพราะว่าลบเจอลบเป็นบวกนะครับก็จะเป็น44เท่ากับ อะไรลบ75บวก44เป็น ลบ31นั่นเองนะครับ ง่ายไหมไม่เห็นยากเลยนะครับ ก็จะได้เป็นดังนี้นะครับโอเคนะ ครับในเรื่องต่อไปนะครับเราก็จะเป็นการหา เมทริกซ์ผกผันสำหรับการคูณโดยใช้ ดีเทอร์มิแนนต์ นะครับ เดี๋ยวครูจะขอขึ้น ชั่วโมงถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับโอเคนะครับ สวัสดีครับ